สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่องบักหำแหล่อินดี้ครับผมวันนี้ บักหำแหล่อินดี้พามาเฮ็ดบุญครับผมวันนี้จะพาไปเฮ็ดบุญนำกันนะครับเด้อวันนี้ เฮ็ดบุญที่ วัด ห้วยมงคลนะครับเด้ออาจจะท่านผู้ชมอาจจะบางคนอาจจะ พี่น้องอาจจะเคยมาเลยเนาะบางคนอาจจะ ท่านได้เคยเห็นเนาะครับเนาะวัดวัดห้วยเป็นจังไดครับว่า รูปปั้นอ่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับหลวงปู่ทวดนะครับเด้อ คนที่อ่าท่านได้มาเบิ่งนะอาจบ่เคยเห็นนะผมก็สิพามาเบิ่งครับข้างในนะครับเด้อเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับตอนนี้ผมก็อยู่ปากทางครับปากทางเข้า มาครับติดตามนะครับนะว่าจะเป็นจังไดครับว่าสิสวยงามบ่ครับจะพาเขาไปเบิ่ง รอบๆข้างในครับผม ผมกำลังสิ ย่างไปครับผม
ปีละครั้งครั้งที่สิบหก ละห้าร้อยลูกครับ เกิดทางชาวบ้านคนจนคนยากไร้คุณตาไม่เปลี่ยน ก็ดูนะครับ ก็เกิดได้
เราก็มาถึงวัดแล้วครับผมเราก็มา
พระพุทธอันตรายและหลวงปู่ทวดมีที่เดียวไม่มีพิมพ์เล็ก่
เอ อ
เจ้าได้พิมพ์นี้คนเดียวครับ
มาเอา ธูปเทียนครับไป
นี่รุ่นอตกปีห้าเจ็ดด้านหลวงปู่ทวดด้านใต้ยอดพิมพ์โลกปีห้าเจ็ดเหมือนกันมีพิมพ์ใหญ่มีพิมพ์เล็กดูได้
เอาดอกไม้ธูปเทียนไป ไหว้ครับ แล้วแต่ใส่ปัจจัยนะครับแล้ว
นี่ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านยี่สิบปี ปาฏิหาริย์ทรายทองของแม่เจ้าจากหลินด้านนี้ ก็เกิดแต่ร้านค้าขายพระนามาภิไธยยอดสอกอสิริกิติ์สมเด็จแม่ว่ากันด้านนี้
แล้วแต่ จะใส่ครับ
ก็เกิดนะครับ นั่นได้เก็บไว้ครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ นั่นพิมพ์พระรอด มีโอกาสได้เก็บกันไว้ แต่ถ้าเหรียญอย่างนี้เป็นวัดแรกรุ่นเดียวเหนือใต้ไม่มีวัดไหนสร้างมาก่อนพระพุทธนิรันตรายและหลวงปู่ทวด สมุนไพรด้านนั้น
พากันไป
นั่นเกล็ดพญานาคเกล็ดละร้อยครับบันไดพระพุทธเขาว่าตายไปขึ้นสวรรค์มีชีวิตได้เจริญรุ่งเรืองประกอบและเป็นพญานาคแบบนี้
ไหว้พระแล้วครับ ข้างบนนะครับ หลวงปู่ทวด
บันไดซ้ายขวาหลวงพ่อโสธรใหญ่วันนี้อยู่ด้านหลังครับ อธิษฐานระวังไว้
คิดผิดปะเนี่ย
นะครับให้ชีวิตอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองนะครับได้สร้างมัน
อ๋อ นี่ครับผมก็มา มาถึงนะครับมาไหว้แล้วครับเด้อ สาธุเหมือนกันนะครับสาธุสาธุ
ย่อยแรกได้เสร็จ หลวงปู่ทวดครับองค์ละสิบบาทว่ากันด้านนี้ครับของขวัญพิเศษสุกเสกสี่วาระยี่สิบบาทเลี่ยมให้มีเหรียญมีว่าน หลวงปู่ทวดหลังท้าวเวสสุวรรณเชิญด้านนี้
ทางเข้าทางนั้นนะครับผม
สุดยอดหลวงปู่ทวดวัดเดียวของเมืองไทย
ทางเข้าที่จะมาครับผม
ชมด้านนี้ครับคือหลวงปู่ทวดมีตาสัญลักษณ์
โอเคครับผมบ่มีหยังครับผมพามาไหว้พระครับผมก็ไหว้ไปแล้วเนาะ
พระนาม
ก็คือบ่ได้ไหว้ไหว้เห็นครับ ก็ไหว้เรียบร้อยแล้วครับ หลวง ปู่นะครับ ผมก็ สิ กลับแล้วครับผม ผมก็ ทางที่กลับแล้วครับ เป็นสร้าง ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ติดตาม
อ่านี่ครับเติมน้ำมันตะเกียงครับชีวิตจะได้สว่างสวายจุดธูปตะเกียงหลวงปู่ทวดเราก็เติมน้ำมันตะเกียงอ่าอธิษฐานไป
ผมแหล่ดีนะ ครับ ครับผม
ชีวิตเขาว่าจะได้สว่างสวายแล้วส่วนนี้ไม่ไปไหนครับ ช่วยค่าไฟวัด เดือนหนึ่งเป็นแสนนะครับ
ไปแล้วครับผม
นี่เรื่องของความสว่างสวายของชีวิต
เจอกัน คลิปหน้าแล้วครับนะคลิปนี้ก็คือซ้ำนะครับผม
นะครับ